โอ้ คล้าย ๆ พญานาคเนาะ
อืมเป็นเกล็ดเนาะ
แต่เป็นแบบว่ายาวยาว ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่าสัจ
ครับสวัสดี
สัจธรรมนะครับ
ครับ
ก็เป็นอ่าอยู่ที่อสมโลคยาเกาะเศรษฐีแห่งนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณช่องนิวพารวยนะ
ครับ
ค่ะ
อ่านะครับ ทีมงานนิวพารวยมาเยี่ยมมาเยียน
ครับ
นะครับ มาเป็นแนวทางความเฮงความปังให้พี่ๆน้องๆ
ครับ
อันนี้จะขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะ
ค่ะ
ครับ
ประสบการณ์ส่วนที่เราสัมผัสได้นะครับ ตอนที่อยู่คนเดียวนะตอนที่ท่านอาจารย์ปู่ไตครูเบนเนี่ย
ครับ
เดินทางไปอินเดียเพื่อแสวงบุญ
ครับ
เหตุการณ์ส่วนตัวของเราเลยนะก็คือเราปังยังไงคือ มีน้องคนหนึ่งทำงานอยู่ฝั่งยุโรป
ครับ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยหนูว่าศรัทธาพญานาคปู่อนันตายอนันตนาคาธิบดีมาก
ครับ
หนูอยากครั้งหนึ่งในชีวิตหนูอยากมาลำถวายท่านอ่าอยากจะมาลำถวายท่านเสร็จแล้ว ก็เลยเดินมาบอกปู่พญานาคว่าปู่ผมขอเงินหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าให้ผมมาซื้อตั๋วรถให้เขาหน่อย
อืม
ใช่ไหมไม่เกินชั่วโมงมีคนอ่ะเอาเงินมาให้เลย
อ๋อ
ใช่เงินมาให้เลย
ครับ
มีคนเอามาให้เงินมาให้เราก็เอาปัจจัยนั้นนะไปซื้อตั๋วรถให้เขาทั้งไปทั้งกลับเลยนะ
ครับ
อ่ะแค่นั้นไม่พอเขาเนี่ยต้องไปแต่งตัวทำหน้าแต่งหน้าผมในบุรีรัมย์รถตู้เราสตาร์ทไม่ติดอ้าวทำงานเขาบอกพี่พี่ต้องจ้างรถให้หนูนะทั้งไปทั้งกลับเลยเราบอกเอ้า
ครับ อืม
ปัจจัยเราก็ไม่มีสำรองก็เลยไปขอมาเดินมาขอแทนปู่ผมขอค่าน้ำมันรถหน่อยได้ไหม
ครับ
อ่าใครก็ให้อีกนะ
ครับ
แต่ท่านให้ล่วงหน้าก่อนเราขออีกเราบอกเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอโหท่านให้ล่วงเราว่าเอ๊ะเงินส่วนนี้มีคนโอนมาค่าอะไรเนาะ
อ๋อ ครับ
มารู้ทีหลังเป็นค่าน้ำมันให้เขาได้ไปแต่งหน้าแต่งตัวทำผมที่บุรีรัมย์
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่นี้รูดชุดคือโหอลังการฉ่อยมีชดงชดาแบบพระนางโสมาเลย
อ๋อ
ปู่ท่านก็จัดสรรให้นะให้เป็นลำที่วงเวียนบุรีรัมย์
ครับ
อืม
ตอนหกโมงครึ่งแต่ไม่ได้นัดหมายนะไม่ได้นัดหมายกันว่าลำตอนไหนบวงสรวงตอนไหนแต่พี่เนี่ยมานั่งบวงสรวงเนี่ยทำพิธีกรรมที่นี่แล้วตอนหกโมงครึ่งซึ่งเป็นเวลาดีกันที่เขาอ่ะก็ลำอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เราบอกหูขออะไรก็ได้หมดขอเงินก็ได้ขอโชคขอเลขขอลาภได้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มาขอกันครั้งที่แล้วนี่เข้านะที่แท็กกี้หมอหมายมา
ครับ อ๋อ
เข้าทัวร์น้อยนะวันนั้นน่ะ
ครับ
ที่ออกอะไรหกสามหรืออะไรนะก็ขอขอ
อ๋อ
ไป
ท่าน
อ๋อ มันไปต่างประเทศ
แล้ว
สามตัวเลยที่เขาคอมเมนต์ <chuckles>
ใช่ ใช่ เข้าเต็มเต็มเลยวันนั้น
อืม
ค่ะ
เราโอ้โหแต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยเล่นเราเหมือนเราชอบให้นะยินดีกับการได้ให้
อืมครับ
ค่ะ
ได้ขอโชคขอลาภให้พี่น้องๆปู่ก็ให้ตลอด
อ๋อ ครับโอ้
ปู่ให้ตลอด
ส่วนใหญ่อาจารย์นี่บอกถูกเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ?
ประจำเลยแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไม่ได้บอกใครว่าเราก็ได้
ครับ
พอดีเห็นนะช่องนิวพารวยมา ก็เลยว่าเอาเป็นแนวทาง
ครับ
นะครับให้พี่น้อง ก็ถือว่า ได้เป็นการช่วยเหลือนะครับให้ทุกคนได้มีความสุข
ครับ
ลืมตาอ้าปากได้มีโชคมีลาภกัน
อืมค่ะ
ครับ
ก็เลยมา พี่ๆน้องก็เลยเดินทางมาเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนั่นน่ะที่กำลังเดินลอดองค์พญานาคกันอยู่อ่ะ
ค่ะ <chuckles> กำลังลอดท้องเพื่อจะ
<chuckles> ครับ
ใช่เนี่ยก่อนก่อนที่เขาจะมาลอดท้องพญานาคเนี่ยก็มีการปัดเป่าด้วยศาสตร์เป่ามหาระงับ
ขอพรเนาะค่ะ
ครับ
เสริมโชคเสริมลาภกันก่อนนะครับเคล็ดลับในการเสริมโชคเสริมลาภที่นี่เนี่ยเวลามา
ค่ะ
ก็จะมีการสวดมนต์สวดคาถาเงินล้าน อ่าเราจะเน้นให้สวดคาถาเงินล้านเหมือนเราไปหาผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะมีของไปฝากใช่ไหม
ครับ
อย่างเทวดาเนี่ย เราก็น้อมบุญน้อมพลังงานศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สวดมนต์แล้วก็ถวายท่าน
อืมครับ
อ่าถวายท่าน เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกแก้ว ลูกแก้วดวงใจเศรษฐีเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
อ่าเนี่ยลูกแก้วดวงใจเป็นเศรษฐีนาคราชเนี่ย
ครับ
เนี่ยก็ถือว่า
อืม
เราจะปังนะ เราคิดว่า อ่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็เลยเอาว่า ให้ทุกคนน่ะ น้อมนำพลังงานนี่คือหัวใจทุกคนทำอะไรต้องมีหัวใจ
ครับ ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรเหมือนมีหลักการเราก็เลยว่าวันนี้เราจะให้ทุกคนเนี่ยได้น้อมนำ
อืม
อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะเปิดโชคเปิดลาภจากลูกแก้ว
ครับ
นะครับนี่คือลูกแก้วหัวใจเศรษฐีนาคราช
อ๋อครับ ท่านผู้ชมหลายท่านนี่อาจจะไม่เคยเห็น
ใช่
ครับ แอดมินก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เคล็ดลับ เคล็ดลับ อ่าคนเรามันต้องมีหัวใจในในการทำงานใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือหัวใจแห่งความศักดิ์สิทธิ์โชคลาภเงินทองความเฮงความปังของที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็เกาะเศรษฐีเชื่อมต่อพลังงานเศรษฐีเข้ามา
ครับ
เศรษฐีแปลว่าผู้ใจดีผู้ใจบุญ
ครับ
เป็นผู้ให้ผู้พอเพียง
ครับ
อ๋ออาจารย์มี
อ่า
สอง อันเลยใช่ไหมคะ?
มีเยอะเลย
อ๋อ ครับ
อันเนี้ยหัวใจหลักๆมีมีแค่หนึ่งลูก
ครับ
อืมค่ะ
อ่าแล้วเนี้ยเราก็พอดีปู่ท่านสื่อมาท่านบอกว่าเดี๋ยวคนมาเยอะนะ เดี๋ยวต้องทำหัวใจเศรษฐีนาคราชอย่างเงี้ย
อ๋
อืม
ให้คนได้บูชาให้
อ
ค่ะ
ครับ
คนได้มีเชื่อมต่อพลังงานจากที่นี่เวลาเขาไม่ได้มาแต่เขาว่ามีเขาเรียกมีเสาสัญญาณ มีเสาสัญญาณในการเหนี่ยวนำพลังงานไปที่บ้านของตัวเองที่กระเป๋าตังค์
ครับ
ที่ตู้เซฟอ่า ที่กิจการงานเวลาเปิดร้านเปิดอะไรก็ให้นึกถึงหัวใจเศรษฐีนาคราชเพื่อเชื่อมต่อกับเกาะเศรษฐีตรงนี้
อ๋อ ครับ
อ่าเพื่อเกาะเศรษฐีตรงนี้
ครับ
อ่าให้ทุกคนได้มีแนวทาง
ครับ
แนวทาง
อืม ครับ ส่วนใหญ่แนวทางที่อาจารย์สัจธรรมได้เนี่ย ส่วนใหญ่ได้จากที่ไหนครับอาจารย์?
ส่วนใหญ่แล้ว มาในนิมิต
อืมความฝัน
มาในนิมิตความฝัน
ใช่แล้วก็จากที่ว่าเดินเดินอยู่เนี่ย ก็จะเห็นเลขลอยมาเลย บางทีก็จุดก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพาพี่น้องสวดมนต์
ค่ะ
ยังสวดเพิ่งเริ่มสวดมีคนโอนปัจจัยเข้ามา
อ๋อ
นี่เป็นแนวทางเหมือนแบบเนี่ยข้าก็จะมาแบบ
ครับ
มาจะเหมือนมาแบบเขาเขารู้ว่าเราชอบจริตของเราชอบแบบนี้
ครับ
มีคนโอนเงินเข้ามา
ครับ
เป็นเลขเจ็ดแปดเก้าเมื่อวาน
เจ็ดแปดเก้า
ใช่เข้ามาเมื่อวานยังปกติแล้วคนจะโอนปัจจัยมาเนี่ยบางทีเรามีเป่าใช่ไหมเป่าออนไลน์เสริมโชคเสริมลาภปิดทอง
ครับ ครับ
ลงหน้าหน้าทองอ่าลงลงทองเพื่อลงเข้าถึงคำอัตมันหรือการชำระล้างสิ่งสกปรกในภายในร่างกายแล้ว
ครับ ครับ อืม
อ่าเพื่อให้สิ่งดีๆที่จ่อหน้าเราอยู่แล้วเนี่ยให้เข้ามาในตัวเรา
ครับ
เข้ามาบัญชีธนาคารกระเป๋าเงินเราเนี่ย
ครับ
มีการลงทองเรื่องอาตมันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าใครจะทำอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแจ้งมา
ครับ
ทักมาหลังบ้านว่าเอ้ยอาจารย์นะโอนปัจจัยบูชาครูป่งคลายคนอีสานเรียกป่งคลายว่า
ครับ ครับ
แต่เนี่ยหาต้นตอไม่ได้ว่าเงินนี่มาจากไหน
ค่ะ
ไม่รู้ค่าอะไรแต่โอนเข้ามา
อ๋อ เหมือนปู่ให้ใช่ไหมครับอาจารย์?
ใช่ใช่เรานั่งสวดถวายนี่คือเคล็ดลับเลยมาสวดมนต์ถวาย
ครับ
ค่ะ
ท่าน
ครับ
ใช่โอ้โหปังมากตอนนี้คนอยู่เมืองนงเมืองนอกติดต่อเข้ามาอาจารย์ให้ทำนู่นทำนี่นี่หน่อยจะลงทองให้หน่อยช่วยหน่อยเนี่ยเออช่วยพาดูรอบๆปู่เพื่อพาลอดท้อง
อืม
<laughs> ลอดท้องใต้ท้องพญานาคปู่ให้หน่อย
อื
เสริมโชคเสริมลาภเพื่อเป็นแนวทางให้หน่อย
มครับ ครับ
เนี่ย
อืม แล้ว อืม นอกจากแนวทางที่ปู่ท่านให้อย่างงี้แล้วเนี่ย ปู่ท่านเคยมาเข้าเป็นฝันมาบอกในรูปลักษณ์ของมนุษย์
มา
อย่างงี้เคยไหมครับ?
เห็นเป็นท้องเลย
เป็นท้อง
วันนั้นน่ะไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยลมลมก็ไม่มีนะแต่อากาศเย็นมาก
ครับ
เราเห็นเป็นเงาเนี่ยข้างพงหญ้าข้างน้ำเนี่ย
เป็นเงา
เป็นเงาเลยแดดก็ไม่มีนะ
ครับ
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
ครับความเชื่อ ครับ
เราเห็นเป็นท้องใต้ขี้แล้วเลยเป็นเงาเลย
เงาในน้ำใช่ไหมครับอาจารย์?
บนหญ้าเลยแล้วสะท้อน
อยู่บนหญ้า
อ๋อ
เลยอย่างนี้เราบอกโอ้ยปู่สาธุรู้ว่าเชื่ออยู่แล้วท่านทำให้เห็นแล้วผมอยู่คนเดียวส่วนใหญ่แล้วท่านจะทำให้เห็นตอนผมอยู่คนเดียว
อื
อ่าท่านอยู่คนเดียวท่านจะเห็น
ม ครับ ครับ
อ่า
อืม อาจารย์เลยบอกว่าเชื่ออยู่แล้ว
เชื่ออยู่แล้วใช่ก็ยิ่งเชื่ออีกยิ่งมั่นใจว่าที่นี่แหละ
อืม ครับ
ที่นี่แหละที่จะนำพาผู้คนเนี่ยได้ปังได้เฮงได้รวยกัน
ครับ
เพื่อเป็นแนวทาง
ครับ
เป็นเป็นแนวทางถือว่าเป็นแนวทางนะอันนี้เป็นแนวทาง
ครับ ครับ ครับ
เป็นความเชื่อสู่บุคคล
ครับ
นะครับเชื่อในคน
อืม ครับ ๆ ความ ความฝันที่ ที่อาจารย์บอกว่านิมิตฝันเนี่ย ยังไงครับ ใน ในลักษณะของนิมิตฝัน
เอ่อมีคน
โอ้ ก้อนเมฆเป็นรูปพญานาคเลย
เมฆ เมฆเนี่ยวันนี้วันนี้ก็เมฆเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วเป็นรูปพญานาคเป็นรูป
อ๋อ
มังกร
เดี๋ยวเราไปส่องดูไหมพี่นิว
ครับๆ ๆอาจารย์พาไปดู
กำลัง
ได้
หน่อยครับ
เป็นเลย
ได้ได้เออเอาแบบสดๆกันอย่างนี้
อ้อ
ทำไป
เลยนี่
ครับๆ
เขากำลังสัมภาษณ์อยู่
ๆ
อั่น
อ่า
คนที่มากราบไหว้บอกว่าก้อนเมฆเป็น
ใช่ใช่
เออ ๆเออ
รูปคล้ายพญานาคนะคะท่านผู้ชม
ไปดู
ไปดูไปดูเอาเอาเหตุการณ์จริงเลยนี่ไปฟัง
โอ้
อ๋อครับ
คุณมาดู
นี่ไงท่านผู้ชม
การจริงวันนี้
โอ้
พูดครับ
ยาวมากนะคะท่านผู้ชมลักษณะคล้ายๆกับ
นี่เห็นไหม
ถ้าตามความเชื่อก็เหมือนคล้ายๆพญานาคนะคะเป็นแบบว่า
ขณะที่เรากำลังสัมภาษณ์ ช่องนิวพารวยกำลังสัมภาษณ์พูดถึงบารมีปู่พญานันตนาคาธิบดีเนี่ย
เลื้อยไปเป็นสายยาว
ก็เกิดเหตุการณ์นะครับปรากฏการณ์ท้องฟ้ามีเมฆนะครับเป็นรูป เนี่ยโอ้โหเหมือนท้องพญานาคเลยดูดิ
ๆอืม
อ๋อ
เนาะยาวปลอมเนาะค่ะ
ปังมาก
ครับ
ก็เหมือน
ว้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะที่เกิด
อืม มันมันปู่ท่านขดอ้อม งี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อาจารย์
โอ้โหแล้ววันนี้คนเยอะมากบนเกาะเศรษฐีเยอะมาก
อืม
ครับผม
เป็นเหตุการณ์จริงเหตุการณ์เรียลลิตี้นะ
โอ้ คนมาแน่น
ใช่เราจะมาเตรียมกับก้อนเมฆก็ไม่ได้ <laughs> ไม่มีไม่มี
ครับ เตรียมกับก้อนเมฆ
ค่ะ
ครับ
เมฆก็คือเมฆใช่ไหมแต่วันนี้ว่าเมฆเป็นรูป
อืม
เหมือนพญานาคเลยแหละเห็นไหมยาวๆนะ
อันขดยาวเลย
อืมครับ
โอ้ ยงดงามมาก
จากทิศตะวันออกไปจนถึงทิศตะวันตกเนาะเหมือนมาจาก
ใช่
อืม
ทางทิศตะวันออกอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่โอ้งดงามมาก
ครับ อืม
นี่แหละคือบารมี
อืม
อ่า
ครับ ความเชื่อส่วน
แต่เรา
มาลงทะเบียน
บุคคลเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าลงทะเบียนเศรษฐี
ครับ
ลงทะเบียนเศรษฐี
อืม ครับ นี่นะครับผม
นี่นะคะ
ดูเดี๋ยวเยอะมากวันนี้คนเยอะมากนะ
ชม
ค่ะ
มาจากหลายที่เลยศรีสะเกษถ้าที่
ครับ
มีทางศรีสะเกษก็เยอะสุรินทร์
อืม ครับ <chuckles> คุณแม่ คุณแม่ก็มาจากศรีสะเกษ
อ่าคุณแม่เป็น
ค่ะ
<chuckles>
แฟนคลับของนิวพารวยนะครับอ่า
ครับ
<chuckles>
แต่ฝันเนี่ยที่ฝันเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีคนที่
อาถอย ๆ ๆ
คนที่อยู่ศรีสะเกษเนี่ย จากขุนหาญ
ค่ะ
เขาฝันว่าที่เนี่ยมีงานใหญ่จะจัดงานใหญ่มีคนเนี่ย
อืม
เอ่อแห่ขบวนมาจากข้างหน้านู่นนะ
ครับ
แล้วก็นั่งช้างแล้วก็มีชาวเมือง ชาวศรีสะเกษมีชาวเมืองศรีสะเกษนะแล้วก็ชาวเมืองที่เนี่ย
ครับ
เดินแห่ขบวนมาเต็มเลยขน ขนคนขนทองเอามาให้กันเต็มไปหมดเลย
ครับ
เยอะมากแกบอกมันเหมือนจริงแล้วไม่ใช่คนเดียวนะ
ครับ
หลายคนมาฝันแล้วผมก็นอนตรงนี้
อืม
ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหบางทีนะนอนนอนอยู่นะใครไม่รู้เดินเต็มไปหมดเลยแถวนี้จะมีคนเดินเต็มไปหมดเลยกลางคืน
อืม
ครับ
เป็นเสียงเดินใช่ไหมคะ
เป็นเสียงเดินเลยตุ๊บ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 เต็มไปหมดเลย
อืมค่ะ
เยอะมากนะครับเยอะมากเขาขนเงินขนทองมาให้
ครับ
อ่ามันเราได้ยินเสียงเลยบางทีก็ มีเสียงเลื้อย กลางคืนแบบ
เหมือนงูใหญ่ใช่ไหมครับอาจารย์?
ใช่เลื้อยเลื้อยเลยบางที
อืม
บางทีในน้ำเนี่ยบางทีนอนบนเกาะเศรษฐีเอามุ้งกดมานอนภาวนาครับมาเข้ากรรมฐานกันนะ เสียงน้ำเนี่ยดังตุ้ม
เหมือน
อืม
บอกโอ้ยปลาอะไรจะตัวใหญ่อะไรนี้เสียง
โอ้โฮเหมือน อืม
เหมือนน้ำระเบิดอะปุ้มขึ้นมาเงี้ย
ครับครับ
เราเข้าสมาธิตรงเราสะดุ้งเลยนะ
ครับ
บางทีหลับอยู่เนี่ยเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย
อืมครับ
ใช่
อืม นะครับ วันนี้ก็มีปาฏิหาริย์ แล้วก็มีเรื่อง
ใช่มีปาฏิหาริย์
ค่ะ
เกิดหลายอย่าง
ด้วย
หลายอย่างเนาะ
หลายอย่าง
ครับ ประกอบกับ
โอ้ใช่
ครับ อืม
เคล็ดลับในการเสริมโชคสมรามของเรามีเยอะนะครับยังไงก็
ครับ
อ่ามาเยี่ยมมาเยียนได้ที่อาสมอโรยาเกาะเศรษฐีแห่งนี้นะครับตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ปู่พญานาคท่านได้เปิดนะครับเปิดให้ลูกหลานได้มาสักการะ
ครับ ครับ
ขอโชคขอลาภขอพรนะครับ
ครับ
ขอบคุณช่องนิวพารวยด้วยนะครับ
ครับ
ที่เป็นสะพานบุญนะต้องเรียกเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเราได้พามีแนวทาง
ครับ อืม ครับ
มีแนวทางนะครับต้องบอกว่าเป็นแนวทางนะ
ครับ
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลมหาศาลเลยเขาเรียกว่านำความสุขสู่มวลชนนะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ต้องใช้คำนี้เลยต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่า
ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ก็คือมีความทุกข์ ก็คือขอหวังพึ่งบารมีของปู่ท่าน
อ่า แล้วคนโทรมาเนี่ยโอ้โหแบบครูเบนรับโทรศัพท์กันไม่ไหวไม่ไหวนะจนแบบโอ้โหแต่เรามีความสุขนะมันมีความสุขนะที่เขาโทรมาปรึกษาเรามายังไงทำอะไรบ้างบอกว่าเรามีมีปัดเป่าเสริมโชคเสริมลาภนะครับมีเสริมโชคลาภมีการมาขอบอสักการะกับปู่พญานันตนาคาธิบดี
ครับ
ด้วยภูมิศาสตร์ภูมิปัญญาต่างๆนะครับต้องใช้คำว่าศาสตร์ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเราทำภูมิเรื่องภูมิปัญญาสืบสานภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
ครับเราเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เราเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเชื่อในเทวดา
ครับ อืม
เราเชื่อในในอะไรในจักรวาลเราเชื่อในจักรวาล
ครับ อืม จน จนถึงวันนี้นี่ คนมาแน่น
แน่นมากต้องบอกใครเลยว่าแน่นมาก
ค่ะ
ครับ
จนบางทีเรากินข้าวอยู่โทรศัพท์ดังแล้วอุ้ยสะดุ้งจนแบบเฮ้ย
<chuckles>
เขาเรียกอะไรแพนิคโทรศัพท์ไปสามสามวิอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
<chuckles>
เอ๊ะใครจะโทรมาแต่เรายินดีนะ
ครับ
ยินดีมากๆยินดีมากๆแล้วก็เต็มใจมากที่จะพาผู้คนเนี่ยได้ตื่นรู้แล้วก็เบิกบาน
ครับ ครับ ครับครับผม
มีกินมีใช้เป็นแนวทาง
ครับ ครับ
วันนี้จะให้แนวทางนะ
ครับ
ที่ได้มาวันนี้
ครับ
วันนี้แนวทาง เจ็ดแปดเก้าเลย
เจ็ด
ใช่
อืม
เจ็ด
มั่นใจมาก
เจ็ดแปด
ค่ะ
เก้า
ใช่เพราะเมื่อวานเนี่ยมีแม่ครูท่านหนึ่งท่านก็ไม่เคยมาท่านบอกปู่ให้มา
เจ็ดแปดเก้า ค่ะ
อืม
แล้วก็มีพ่อครูท่านหนึ่งท่านเป็นดูดวง
ครับ
แล้วแม่ครูท่านเนี้ยท่านก็เป็นอาจารย์เก่งเรื่องศาสตร์ตัวเลข
อืมค่ะ
อ๋อ
ใช่มาเมื่อวานแล้วก็นั่งสนทนากันท่านก็พูดแต่เรื่องเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าพูดอยู่งั้นอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนเขาบอกเนาะค่ะเนาะ
อ่า ใช่ไอเราก็เฮ้ยมีคนโอนเงินเข้ามาให้เราเจ็ดแปดเก้าซึ่งแบบเฮ้ยมันไม่ใช่บังเอิญหรือเปล่าเราก็เลยมั่นใจว่าวันนี้แนวทางเจ็ดแปดเก้าแน่นอน
อืม มันจะตรงอะไรกันขนาดนั้นเนาะอาจารย์
ใช่ ถูกต้อง
เออ
โอ้โหตั้งแต่เช้าเลย
ครับ
อ่า
แล้วคุณแม่ท่านนั้นเดินทางกลับแล้วใช่ไหมคะ?
ไปแล้วแล้วเป็นอาจารย์ชื่อดังด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ท่านบอกปู่ให้มาช่วยท่านตั้งใจมาทำบุญ
ครับ ครับ
ตั้งใจมาทำบุญบอก
ค่ะ
ครับ
ปู่มาให้มา
ครับ
เขาบอกว่าปู่พญานาคปู่พุทธชงให้มา
อืมครับ
อ่า เหมือนมาเชื่อมสัมพันธ์ธรรมาเตนี้
อืม
มาช่วยมาเยี่ยมมาเยียน
ครับ เงิน เจ็ดแปดเก้า ได้ก่อนที่อาจารย์ชื่อดังจะมา
ใช่ ตอนจะเริ่มสวดมนต์ถวายท่านอ่ะ มีเงินคนโอนเงินเข้ามาจนบัดนี้ยังหาหาคนไม่เจอว่าใคร
อืม
ปกติเขาก็ต้องแจ้งมาว่าเงินนี้มาอ่าบางคนบอกว่าอ่ะโอนมานะเดี๋ยวจะให้อาจารย์เป่าให้เสริมโชคเสริมลาภให้ให้ลงทองให้อะไรฮะเขาก็โอนมา
ครับ ครับ
นี่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรแต่โอนเข้ามา
อืม ครับ
ซึ่งเอ้ยมันน้อยคนมากที่จะโอนเงินมาให้เราเจ็ดแปดเก้า
ส่วนใหญ่จะโทรมาบอกก่อน
โทรมาก่อนอาจจะให้ทานเป่านะอ่าทางพี่น้องที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเพราะเรามีเป่าเสริมโชคทางโลกทางออนไลน์ด้วย
ครับ ครับ
อ่าแต่ถ้าสะดวกก็อยากให้เชิญมาที่นี่
อืม
จะดีกว่าจะได้มีอะไรเราจะได้ดูว่า
ครับ ครับ
เพราะเรามีเกาะเศรษฐีไงให้คนมาขอพรกับปู่พญานาคเราเราทำไว้เพื่อให้คนเนี่ยได้มาสักการะขอพรอยู่แล้วเราตั้งใจอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
มาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เราตั้งใจอยู่แล้ว
ครับ ครับ แต่ก็แอดมินก็เห็นคอมเมนต์กันหลายท่าน ก็คือว่าอยากมา แต่ว่าบางท่านก็ไม่สะดวกในเรื่องปัจจัย ในเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ
มีคนขอทางออนไลน์ได้ด้วยนะ
ครับ
อ่าบอกว่าปู่เนี่ยเนี่ยเมื่อวานล่าสุดเนี่ยเขาดูไลฟ์สดเขาเห็นเขาบอกว่าขอให้หนูได้มาถ้าปู่มีจริงเนี่ยให้ปู่ไปเข้าฝันเลยได้ไหม
อืม
ไปเข้าฝันเลยแล้วก็มาเมื่อวาน
ไปเข้าฝันถึงที่เลย
ตอนนี้เริ่มเยอะมาก
อืมครับ
บางคนก็ฝันว่าพระครูโลกเทพอุดรไปตามที่เป็นหมอนวดอยู่ชลบุรี
ครับ อืม ครับ
บอกให้บอกว่าไปตามบอกให้มาเรียนเป่ามหาระงับ
ครับ
เอาไปช่วยผู้คน
อืม
เฮ้ยเนี่ยเราบอกโหอันนี้มันต้องสัมผัสนะครับมันก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเอ่อความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ
ครับเป็นความเชื่อ เป็นความเฉื่อ ความเชื่อครับ
ความเชื่อนะเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
อืม ครับ
ถ้าความเชื่อนั้นมันเป็นเป็นความเชื่อที่เป็นมงคลนะเป็นความเชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นความเชื่อที่ดีนะครับเป็นแนวทางอย่างน้อยก็เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ๆน้องๆได้มีแนวทาง
ครับ ครับ ครับ
ได้มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ
อื ม ครับ
ก็ยังไงก็ขอบคุณช่องนิวพารวย
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำพาผู้คนนะครับนำพาผู้คนได้มาสักการะองค์ปู่พญานาคให้ผู้คนได้มาเสริมโชคเสริมลาภนะครับก็อวยพรนะครับให้ช่องนิวพารวยเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดคิดจะทำประการสิ่งใดก็ขอให้มาประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนะครับ
ครับ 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 ครับ
ให้รวยให้เฮง
สา
ส
ธุ
ให้ปังให้รวยให้เฮงให้ปังนะครับ
าธุ ครับ ครับ
เราจะมีคาถาส่วนตัวที่ได้มาจากในนิมิตอาจจะสวดว่าโอมนะรวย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 นะ
กี่จบครับอาจารย์
แล้วแต่เราเลยเอาที่เราสบายใจ
อื ม
แต่ว่า ณ รัวนี้ประ ห้า รอบใช่ไหมคะ จบหนึ่ง
แล้วแต่เราเลย
อืม
หลักๆก็แค่สามรอบแต่ว่าบางคนเขาก็เอาไปภาวนาโอมนะรวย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 นะนะคือกุศล
ครับ ครับ
นะคือบุญเขาเรียกว่าเอากุศลและบุญนำ
ครับ อ๋อ
อ่านะนะโอมนะรวยนะรวยนะรวยนะ
ครับ
คำว่ารวยนี่รวยอะไรรวยน้ำใจรวยบุญ รวยศรัทธา
ครับ
รวยความดีนะครับความดีแหละจะพาเรารวย
ครับ อื
อ่า
ม ครับ
อาส
สาธุ
สาธุครับ
าธ
ขอุบคุณอาจารย์มาก
ค่ะขอบคุณมากๆ
ๆ นะครับขอบคุณ
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
มาก
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์สัจธรรมนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดหกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม
เมื่อวาน
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกท่านนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
คนไปหาปลาพูด